สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มาค่ะทุกคน มาทานข้าวกับซุปมะเขือไข่เค็มด้วยกัน มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับซุปมะเขือไข่เค็มนำกัน ข่อยได้ที่รองคอลเกตนะคะ คอลเกตต้องเข้าข่อยแล้วนะคะ ต้องสนับสนุนข่อยแล้ว มาเด้อมากินนำกันพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้า เช้าก็ สิห้าโมงเช้าละพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยง มากินนำกัน ไข่เค็มอร่อยอร่อย มันดีอ่ะ กินกับ ซุปมะเขือ อืม แซ่บด้วยค่ะ ซุปมะเขือนี่ใส่น้ำปูนำเด้อ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า อืม ไข่เค็มมันจอยอะพ่อแม่พี่น้อง มันมัน ช่วงนี้ไข่บ้านข่อยแพงแพงเด้อ ไข่ไก่ แคลิฟอร์เนียได้กินไข่แผงละสิบสองเหรียญละ บ้านข่อยแผงละเก้าเหรียญกว่าๆ เกือบสิบเหรียญ โอ้ย วาสนา ได้กินไข่แพง ของอ่า ประธานาธิบดีทำ มาพร้อมไข่แพง มาพร้อมภาษี
Ew.
มาพร้อมภาษีขึ้น
It's so stinky. I don't like to eat. It's so stinky.
อือ ลูกอยู่ข้างๆ บางทีก็คันแข้วกันนะ
Ew.
อืม
I don't like to eat disgusting.
Why you watch it?
I don't like to eat disgusting. It's so disgusting.
อืม
Yeah, like to eat. It's so disgusting.
อือฮึ อันนี้ก็เก็บไว้กินอีกมื้อหนึ่งนะคะตอนแลง อืม
Oh my God,
ทำใส่กระปุกไว้นำ
it's disgusting.
เก็บไปกิน
Mommy,
อือฮึ
why do you eat disgusting? Why?
อ๋อ sorry
It's
ข้อยละว่าลูกเบิ่งการ์ตูนสติงเพิ่นว่าที่ไหนได้เพิ่นว่ากับข้าวข้อยมันเหม็น
why?
อืม
You can't eat it, Mommy.
กับข้าวที่ข้อยกินน่ะมันเหม็น
You can't eat it, Mommy, okay?
อือฮึ ข้อยละว่าลูกเบิ่งการ์ตูนแล้วมันเหม็น เออ มีการไปถามลูกด้วยว่าแล้วเธอไปเบิ่งเฮ็ดหยัง ที่ไหนได้ นางวิ่งไปพู้นวิ่งไปตั้งไกลแล้วก็ซี้บอกว่า อันที่เธอกินน่ะมันเหม็นเพิ่นว่าย้านเราอันนี้ย้านเราร้ายให้วิ่งไปตั้งไกลพู้นน่ะถ้าของเหม็นๆเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นน้ำปลาน้ำปลาร้านะหรือปลาเค็มที่มันเหม็นน่ะนางนางบ่เข้าใกล้เด้อค่ะนางสิบ่เข้าใกล้เลยนางสิบอกว่าเหม็นนะแล้วก็เป็นเผ็ดๆอะเหม็นสำหรับนางนางก็สิบ่เข้าใกล้พ่อแม่พี่น้องลูกข้อยเป็นแนวนี้ถ้าเฮ็ดกับข้าวน่ะอย่าใส่น้ำปลาคันใส่น้ำปลานางสิได้กินนางสิบ่กินใดทั้งพ่อทั้งลูกเลยบ่กินน้ำปลารู้บ่ข้อยใส่หยังใส่เกลือแทนกับข้าวโบราณใส่เกลือข้อยเว้าไปกินไปข้อยก็เริ่มอิ่มแล้วเด้อค่ะลมมันเข้าเว้าหลายโพดลมเข้ากระเพาะข้อยก็เริ่มสิอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ก่อนน่ะข้อยกินข้าวหลายหลายเดี๋ยวนี้บ่ข้อยคิดว่าข้อยสิได้กินแบบเดิมกินเยอะๆเหมือนเดิมมันบ่เยอะเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องข้อยออกกำลังกายมาลดไปเจ็ดกิโล แล้วทีเนี้ยกระเพาะมันมันตีบลงบ่ มัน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 หดลงบ่ ข้อยเลยกินบ่ได้เยอะพ่อแม่พี่น้อง กินไปหน่อยหนึ่งก็สิอิ่มแล้วแหม แล้วข้อยก็ย้านข้อยหิวอีกจั่งซี้แหม มันก็บ่หิวดอก มื้อวานกินข้าวมื้อเดียวก็ยังอยู่ได้ บ่ได้กินข้าวซ้ำกินไก่ เออ กินไก่ทอด แล้วก็บ่ได้กินเยอะเดะ ก็อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่ได้ทั้งมื้อ อยู่ได้ทั้งคืนพ่อแม่พี่น้อง บางคนเพิ่นทำ ไอ เอฟ เนาะ เดือนหนึ่งเพิ่นลดได้ตั้งหกกิโล เพิ่นควบคุมอาหาร เพิ่นทำ ไอ เอฟ ของเพิ่น แต่อาหาร ไอ เอฟ น่ะ มันลดได้จริงอยู่ แต่ว่า มันต้องออกควบคู่ไปนำ บางคนตัวบวม มันก็บ่ลดให้เดะ คันตัวบวมอะนะ มันบ่ได้ลดให้เดะ คันตัวบวม แล้วแบบ ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปนำ ข้อยนี่ตัวบวม ข้อยต้องออกกำลังกาย แล้วต้องควบคุมการกินอาหาร ถามว่าเฮ็ด ไอ เอฟ บ่ บ่ได้เฮ็ดดอกนะ ก็จากที่กินอาหารสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อนะ กินห้าครั้งต่อหนึ่งวัน ก็ลดลงเหลือ อ่า หนึ่งครั้ง ก็สิกินแบบหนักๆเลยจั่งซี้นะ หรือสองครั้งก็สิกินแบบเบาๆจั่งซี้แหม แล้วแต่สิมีเวลากินพ่อแม่พี่น้อง คันข้อยบ่มีเว เวลากินจั่งซี้ ข้อยสิบ่ บ่ได้กินจั่งซี้แหม บางมื้อก็บ่ได้กิน กินแต่น้ำ แล้วก็กินผลไม้ กินพวกส้มที่มีใยกากอาหาร กินแอปเปิลจั่งซี้แหม ข้อยบ่ได้แบบ ไปกินซี้ซั้วเหมือนแต่ก่อนน่ะนะ บ่ได้เก็บไปกินมั่วเหมือนแต่ก่อนน่ะนะ บางมื้อข้อยบ่ได้กินข้อยก็กินผลไม้แหม จับผลไม้ใส่ปากจั่งซี้แหม พวกที่มีใยกากอาหารที่เฮ็ดให้เราอะอยู่ได้นานจั่งซี้แหม เช้ามามันก็ออกไปหมดจั่งซี้แหม พ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อผู้ที่กินอยู่นะ ข้อยก็อิ่มแล้วล่ะ <laughs> ข้อยก็อิ่มแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยเรอข้อยอิ่มแล้ว ถ้าเรอข้อยต้องอิ่มนะคะ ข้อยสิยัดแบบยัดต่อเข้าไปนี่ มันสิปรุ๊บออกนะ กระเพาะมันน้อยลงพ่อแม่พี่น้อง ตักข้าวมาแค่สองทัพพี แต่ก่อนนี่ต้องตักสี่ทัพพีเดะ
Mommy?
เออ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว Yes honey.
Mommy? Do you want to eat the barbecue?
Finish honey.
Finish?
Yeah. จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันตลอดมานะคะ ไปแล้วนะคะ อันนี้เก็บไว้กิน อ่า มื้อตอนแลงเด้อค่ะ นะ ข้อยก็อิ่มแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง นะ คอลเกตต้องสนับสนุนข้อยเด้อเนี่ย เห็นไหม ฐานคอลเกตมาแล้ว